สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ผมจะอัพคลิปลงทุกๆ 9 โมงเช้านะครับ ถ้าเว็บไหนถอนได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญนะครับ เป็นเว็บนี้เลยชิบะ นี่นะครับ เว็บนี้เลยก็กดลิงก์สมัครมาก็จะอยู่หน้านี้นะครับ แล้วกดมาที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยครับ ถ้าเรายังไม่ได้สมัครนะครับก็กดมาที่ลงทะเบียน ก็ใส่ทำได้ทั้งมือถือแล้วครับ PC นะครับ อันนี้แล้วก็ใส่ชื่อ เป็นนามแฝงเรานะครับ ชื่ออีเมล รหัสผ่าน หรือยืนยันรหัสผ่านเนี่ยครับ ตามนี้เลย นะครับ แล้วกดถูกตรงนี้แล้วกดลงทะเบียนไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมี ไอ้นี่ข้อความมาที่อีเมลเรานะครับ แต่ไม่ต้องไปกดยืนยันนะครับ ก็ แอดได้สมัครไว้แล้วอย่าไปเจอข้างในนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เขาจะให้กำลังขุดฟรี 5.00 MH/S นะครับ ประมาณนี้เลย ก็แอดได้ลองมาทำดูก็ขุดชิบะไว้นะครับ นี่ตามนี้เลย เหรียญกำลังวิ่งอยู่ในตามนี้เลยนะครับ รับต่อวันถ้าเป็นชิบะจะได้อยู่ที่ 7,968 ชิบะนะครับ ก็แอดเลยลองขุดไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ก็จะมีการขุดมีการซื้อ power ด้วยนะครับ มีการลงทุนด้วยก็ประมาณนี้ 0.50 US ดอลลาร์ก็คือจะได้ 1 กำลังขุดนะครับ1/1 MH/S นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ ถ้าอย่างสมมุตินะแอดจะลองสมมุติดูนะครับ ก็อย่ามาดูว่า อันนี้ของแอดจะได้เท่าไหร่ 3,392 ชิบะนะครับ แล้วกดมาลองซื้อ power นะครับ โอเค สักครู่นะครับ กดมาที่คำว่าซื้อ power แล้วเราก็ลองใส่ไปเลยดู 3390 ชิบะ เราก็จะได้อยู่ที่ 0.04 นะครับ ก็จะได้น้อยนิดนึงนะครับ ก็จะมีอันนี้เลยซื้อเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาลองทำกันดูได้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงคำว่าแลกเปลี่ยนนี้ก็แลกเปลี่ยนได้นะครับ อย่างกับสมมุติชิบะ แอดมีอยู่ที่ 3391 ก็จะได้อยู่ที่ 0.0 0.098 นะครับ ประมาณนี้ 3,000 กว่าชิบะ ก็จะได้เป็น 0.098 Dogecoin นะครับ มาลองแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็อีกอันนึงจะเป็นฝากเงินฝากก็มีเหมือนกันนะครับ ตามนี้เลย ก็จำนวนเงินฝากคือ 50,500,000 ชิบะนะครับ แล้วถ้าเราจะฝาก ถ้าเรามีเหรียญชิบะเยอะแล้วกดมาฝากตรงนี้ได้นะครับ ก็มีการลงทุนด้วย ก็มาดูวิธีการถอน โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการถอนกัน เดี๋ยวผมจะไปอธิบายการขุดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช้อยการถอนหน่อยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นพันธมิตร อันนี้ก็คือการถอน ก็จะมีให้ถอนอยู่ 3 กระเป๋า มี 3 เหรียญนะครับ คือชิบะ Dogecoin Litecoin แต่ถ้าชิบะก็คือมีให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีเข้า BEFP 20 ของชิบะจะมีให้เลือก 2 อัน ก็คืออันนี้ถ้าเราเลือกอันนี้ก็คือ 140,000 ชิบะนะครับ แต่ถ้าเลือกอันนี้ 150,000 ชิบะนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ พวก แต่ถ้าเป็นชิบะแอดแนะนำให้ถอนเข้า Binance นะครับ กระเป๋า Binance แต่ถ้าเป็นพวก Dogecoin Litecoin ก็ถอนเข้ากระเป๋า น่าจะกระเป๋าอะไรก็ได้เขาไม่ได้บอกนะครับเดี๋ยวสมมติจะถอน Dogecoin ขั้นต่ำคือ 10 Dog นะครับ ถอนขั้นต่ำคือ 10 Dog อันนี้ประเมินคือ 1 Dog น่าจะเสียค่าธรรมเนียม 1 Dog นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู Litecoin Litecoin ก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.05 เสียค่าธรรมเนียมน่าจะอยู่ประมาณนี้ 0.0001 LTC ก็ถ้าเราจะถอน Litecoin แล้วก็กดเอาลิงก์กระเป๋า Litecoin มาใส่ น่าจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพันธมิตรคือการเชิญเพื่อนนะครับ โอเคมาดูที่พันธมิตร ก็จะมาประมาณนี้ อันนี้จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนเราจะได้ 7% 7% นะครับ ก็ผมเพิ่งสมัครมายังไม่มีเพื่อนนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ มาลองขุดกันได้นะครับสำหรับสายที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ขุดทิ้งไว้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ขุดฟรีดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ 7% นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่งการขุดก็จะมีให้ขุดอยู่ 3 เหรียญ ก็จะเป็นชิบะ Dogecoin Litecoin นะครับ ก็อย่างสมมติว่าวันนี้แอดก็จะให้กำลังขุดฟรีมาอยู่ที่ 155 MH ทับ S นะครับ ให้มาฟรีๆเลย ก็อันนี้ ผมได้ขุด ชิบะอยู่อย่างสมมติเราจะมาขุด Dogecoin แล้วมากดเริ่มขุดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวตรงนี้เขาจะหยุด โอเคนี่ก็จะขุด Dogecoin แล้วนะครับนี่ตามนี้เลย เสร็จปุ๊บจะมาขุด Litecoin แล้วกดเริ่ม Litecoin เลยครับ ก็จะขึ้นช้านิดนึง Litecoin ขึ้น ช้านิดนึงนะครับนี่ตามนี้เลย ถ้าเราเป็นชิบะเราจะถอนขั้นต่ำสูง แต่มันก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ วันหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ อันนี้ต่อวัน LTC จะได้อยู่ที่ 0.00035 นะครับ LTC ต่อ 1 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin 1 วันเราจะได้อยู่ที่ 0.0 0.243 นะครับ ตามนี้เลย แต่ถ้าเป็นแต่ถอนขั้นต่ำ ประมาณ 10 Dog ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ถ้าเป็นชิบะ 1 วันเราจะได้อยู่ที่ 7,944 ชิบะนะครับ 1 วัน 2 วันเราก็ได้ ประมาณ 15,000 ประมาณ 15,000 นะครับ ประมาณ ก็มาลองทำกันดูได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าถอนได้เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตการถอนให้อีกทีนึงนะครับ ถ้าถอนไม่ได้เดี๋ยวผมจะมา ไว้ให้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ ว่าไม่จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ